รถคันนี้นะคะผ่านการตรวจสภาพได้ 5 ดาวนะคะของชิคแห่งประเทศไทยเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะกับเจ้าคันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4E Prerunner นะคะเกียร์ออโต้ปี 2019 รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะสำหรับด้านหน้านะคะกระจังหน้าโลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับหลอด LED นะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะส่วนยางนะคะดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะคันนี้เป็นยางมิชลินนะคะไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะมือเปิดประตูนะคะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะคันนี้เป็นตัว double cab นะคะเป็นตัวยกสูงเป็นตัว Prerunner นะคะสำหรับด้านหลังนะคะไฟคู่หลังนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะเป็นตัว e พัทนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะกระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะกุญแจนะคะมีให้ทั้งหมด2ดอกแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุนะคะรับสายวางสายมีปุ่ม speaking phone นะคะเลขไมล์116,000 กิโลนะคะคันนี้นะคะรองรับวิทยุ CD MP3 นะคะคันนี้รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะมีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะภายในเป็นเบาะหนังนะคะนั่งสบายไม่ร้อนนะคะคันนี้แถมกล้องหน้าให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะรับประกันรถสวยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำค่ะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะคันหน้าน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะแผ่นเพจมอก.ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆจ้า สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4E Prerunner เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 559,000 559,000 ผ่อน 84 งวดงวดละประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมได้เลยหรือว่าจะเป็น LINE แอดของรถบ้านสมชายนะคะเบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ